Yummy English รู้ศัพท์วันละนิด เก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวัน
หัวข้อในวันนี้คือคำที่ใช้สระ and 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 ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนเสียงสระกันก่อนค่ะ A เสียงสั้นนะคะ จะออกเสียงว่าแอะ แอะ หรือแอก็ได้ค่ะ คราวนี้ในการสะกดคำนะคะ เราจะต้องออกเสียงพยัญชนะต้นก่อน ตามด้วยเสียงสระ แล้วค่อยตามด้วยเสียงตัวสะกดค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ตัวสะกดของเราพิเศษค่ะ เพราะมากัน 2 ตัว คือตัว n และตัว d เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอตัวสะกดแบบนี้นะคะ เราจะต้องออกเสียง n ก่อนค่ะ แล้วตบท้ายด้วยเสียง d เพราะตัว d จะลงท้ายคำศัพท์ค่ะ คราวนี้เราเอาสระแอะกับ nd มารวมกันนะคะ ก็จะออกเสียงได้เป็น and and หรือที่เราอ่านกันคุ้นปากนะคะว่า and ทีนี้ในคำศัพท์นะคะ แน่นอนจะต้องมีพยัญชนะต้น เราจะต้องออกเสียงพยัญชนะต้นก่อน แล้วค่อยตามด้วยสระ and อย่างเช่นคำนี้นะคะ พยัญชนะต้นของเราคือตัว l l ตามด้วย and รวมกันนะคะก็จะเป็น l and land land ออกเสียงว่า land คราวนี้เราไปดูตัวอย่างคำศัพท์ที่ใช้สระ and กันดีกว่าค่ะ คำแรกไม่มีพยัญชนะต้นนะคะ ออกเสียงว่า and and และ b b b and band band วงดนตรี L L and land land ที่ดิน ผืนดิน S S S and sand sand ทราย BL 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 and bland bland ไร้อารมณ์ ขาดรสชาติ BR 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 and brand brand ยี่ห้อ GL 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 and gland gland ต่อมในร่างกาย GR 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 and grand grand ยิ่งใหญ่ H h h and hand hand มือ ST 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 and stand stand ยืน STR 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 and strand strand เส้นใย ชายฝั่ง ต่อไปเป็นคำศัพท์สองพยางค์ขึ้นไปค่ะ command command สั่งการ demand demand ความต้องการ expand expand ขยาย quicksand quicksand บริเวณทรายดูด understand understand เข้าใจ rubber band rubber band ยางรัด หนังยาง ค่ะและนี่ก็คือตัวอย่างคำศัพท์ของคำที่ใช้สระ and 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 ลองไปสังเกตคำศัพท์และฝึกออกเสียงกันบ่อยๆนะคะ แล้วเราจะเข้าใจมากขึ้น แล้วก็อ่านคำศัพท์ได้ง่ายขึ้นค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ